คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ ว่าดวงการงานจะปังๆมากน้อยขนาดไหน ว่าดวงการเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายให้กับชาวราศีเมถุนกันเลยค่ะ ได้ไพ่สี่ดาบนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกคนคะ คนไหนที่ทำมาค้าขาย คนไหนที่ทำธุรกิจอยู่ สภาพช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี การทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจต่างๆ คุณต้องพยุงมันไปก่อนค่ะ คุณอย่าไปมีแนวโน้มคิดที่จะไป เปิด ขยายเพิ่มเติมไม่ได้นะคะ ช่วงนี้คุณต้องพยุงกิจการของคุณ หรือว่าคุณต้องพยุงการทำมาค้าขายของคุณให้ไปรอดก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ Page of Swords นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของบริวารของคุณ หรือว่าลูกน้องของคุณ หรือว่าพนักงานของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคค่ะ ในเรื่องของการสั่งงาน ในเรื่องของการทำงานก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณ เกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็จะมีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีเมถุนค่ะ ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดีค่ะ คือว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ อันไหนโกยเงินได้คุณต้องรีบโกยนะคะ เพราะมันอาจทำให้คุณโกยได้ถึงขั้นเป็นเศรษฐีนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ ช่วงนี้เงินจะมีให้มา เข้ามาหาในตัวคุณ คุณก็ต้องรีบโกยต้องรีบตัก เพื่อที่อนาคตคุณจะเป็นว่าที่เศรษฐีคนต่อไปนะคะ ของชาวราศีเมถุนค่ะ คำพยากรณ์ของชาวราศีเมถุนค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนไหนที่ทำมาค้าขาย คนไหนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง ประกอบการเป็นของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของ ปัญหาเศรษฐกิจค่ะ คุณต้องพยุง การทำมาค้าขาย หรือว่าพยุงกิจการของคุณให้เดินหน้าต่อไปให้ได้นะคะ เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ต่อไปก้าวต่อไปให้ได้นะคะ ส่วน ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ชาวราศีเมถุนก็ มีการระวังเรื่องปัญหาของพนักงาน ปัญหาของเพื่อนร่วมงาน อุปสรรคในการทำงานจะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของด้านการเงินค่ะ ก็จะมีเข้ามานะคะ อยู่ที่ชาวราศีเมถุนทุกคนว่าจะกอบโกยได้เท่าไหร่นะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ จะมีเงินเข้ามานะคะ รีบกอบโกยรีบตักนะคะ เพราะอนาคตถ้าคุณโกยได้เยอะ คุณก็จะเป็นว่าที่เศรษฐีคนต่อไปนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนทุกคนค่ะ ขอให้คุณโชคดีทุกๆเรื่องนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ